ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเพิ่มแก้ไขรายการเงินเพิ่มแล้วก็รายการเงินหักนะคะ ในที่นี้รายการเงินเพิ่มของเราคือเบี้ยขยัน แล้วก็เงินหักของเราคือขาดงานนะคะ เราจะไปที่เพิ่มและแก้ไขรายการเงินเพิ่มก่อนนะคะ เลือกเบี้ยขยันนะคะ กดแก้ไขเบี้ยขยันนะคะ โปรแกรม เราไปที่เชื่อมโยงการลงบัญชีนะคะ เราจะเชื่อมโยงกับบัญชีเงินเดือนและโบนัสพนักงานนะคะ โปรแกรมลงให้อยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องแก้ไขอะไร การคำนวณภาษี เราจะให้เป็นตัว T นะคะ เงินเพิ่มประจำ แต่ว่าไม่ได้รับตลอดทั้งปีภาษี ก็เลือกตัว T อยู่แล้ว เราไม่ต้องแก้ไขอะไร การปัดเศษสตางค์ เราจะปัดให้เป็นบาทนะคะ เราจะเปลี่ยนจากตัว N เป็นตัว T ค่ะ แสดงรายการนี้หรือไม่ก็ใช่นะคะ เราใส่ Y เพิ่มก่อนคำนวณภาษี ก็ใช่ค่ะ yes ใส่ Y เพิ่มก่อนคำนวณประกันสังคม เราก็เราไม่ไม่เพิ่มก่อนนะคะ เราใส่ N ค่ะ เพิ่มก่อนกองทุนก็ใส่ N นะคะ คำนวณก่อนคำนวณยอดนำเข้าธนาคารเราใส่ Y ค่ะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้นการเพิ่มแก้ไขรายชื่อประเภทเงินเพิ่มนะคะ เรา เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ จากนั้นเรา Escape เพื่อออกนะคะ และไปเลือกเมนูเพิ่มแก้ไขรายการเงินหักนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ เราเลือกขาดงานนะคะ เอฟ สอง เพื่อแก้ไข ขาดงานเชื่อมโยงการลงบัญชีก็จะเชื่อมโยงที่บัญชีเงินเดือนและโบนัสพนักงานเหมือนกันนะคะ การคำนวณภาษี เราก็เลือกตัว T เหมือนกันนะคะ เงินเพิ่มประจำแต่ไม่ได้รับตลอดทั้งปีภาษีนะคะ การปัดเศษสตางค์เราใส่เป็นตัว T นะคะ ให้ปัดเป็นบาทนะคะ ก็เป็นการเสร็จการเพิ่มแก้ไขประเภทรายชื่อประเภทเงินหักนะคะ เรา เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ Escape เพื่อออกนะคะ ก็จะเสร็จสิ้นการเพิ่มแก้ไขรายการเงินเพิ่มแล้วก็เงินหักแล้วค่ะ